ตอนนั้นชีวิตดีดีตอนนี้ต้องรับสภาพค่ะนานาเล่าสุดภูมิใจเคยเช่าอพาร์ตเมนต์หรูช็อปหนักเที่ยวชิลนิวยอร์กนาน 6 เดือนล่าสุดฝันสลายลูกอดเรียนเมืองนอกค่ะ ยังคงมีเรื่องราวให้ชาวเน็ตอดใส่ใจไม่ได้นะคะสำหรับกรณีของนานาไรบีนาที่ต้องบอกว่าเรื่องราวในอดีตตามติดเหมือนเงาตามตัวจนทำให้ใครต่อใครรู้สึกสงสารไม่ลงเมื่อมารู้ทีหลังว่าความเวอร์วังต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ได้ถูกสร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง โดยเจ้าตัวค่ะมีปัญหาเรื่องการยืมเงินเพื่อนเมื่อ2 ปีก่อนซึ่งตรงกับช่วงที่โควิด -19 ระบาดหนักมากคนดังหรือว่าเซเลบหลายๆคนไม่มีงานทำต้องประหยัดเงินอดไปเที่ยวต่างประเทศเพราะยังไม่รู้สถานการณ์ตอนนั้นจะกลับมาสู้ดีเมื่อไหร่แต่ว่าครอบครัวของนานาและเวค่ะจะมีช่วงเวลาที่น่าพิเศษจนใครหลายคนอิจฉาทั้งบินไปเที่ยวยุโรปและสหรัฐอเมริกาบ่อยครั้งซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวก็ยืนยันเองว่าเคยไปอยู่ที่นิวยอร์กนาน 6 เดือนโดยไม่ได้ทำงานอะไรเลยเพราะตั้งใจลองพาลูกแฝดไปทดลองเรียนหนังสือที่นั่นค่ะมีหลายคลิปเลยนะคะที่นานาเนี่ยมักจะพูดว่าเมื่อก่อนตอนจีบกับเวใหม่ๆก็มาอเมริกาบ่อยมากไปดินเนอร์ร้านนั้นร้านนี้ด้วยกันพอมีลูกก็พาลูกมาเที่ยวร้านที่เราเคยดินเนอร์กันเมื่อก่อนและมีคลิปที่นานาพากลับไปย้อนดูอพาร์ตเมนต์ที่เคยเช่าอยู่ตอนมาอยู่นิวยอร์กเป็นระยะเวลาที่นานที่สุดเลยก็ว่าได้จนช่วงนั้นค่ะก็มีนักข่าวไปคอมเมนต์รวมไปถึงแฟนคลับจำนวนมากว่านานาเนี่ยจะย้ายประเทศถาวรหรือไม่เพราะเป็นช่วงที่มีปัญหาเรื่องวัคซีนโควิด -19 พอดีนานาเคยบอกว่าเธอวางแผนอยากให้ลูกแฝดทั้งคู่ไปเรียนที่ต่างประเทศตั้งแต่อายุยังน้อยๆพอรู้ว่าลูกเนี่ยเก่งแล้วก็ปรับตัวได้อย่างโรงเรียนนานาชาติที่ให้ไปเรียนที่นิวยอร์กเป็นระยะเวลา 6 เดือนนานาก็จะพูดเสมอว่าไม่ใช่แค่มีเงินแล้วจะเข้าได้นะโรงเรียนนี้ต้องเก่งด้วย จนทำให้เหล่าชาวเน็ตนะคะอดสงสัยไม่ได้ว่าต้องร่ำรวยขนาดไหนที่ไปอยู่นิวยอร์กนานๆโดยไม่ทำงานแล้วจะเล่าถึงเรื่องที่ช้อปปิ้งบ่อยมากในขณะที่ดาราคนอื่นไม่มีงานทำในช่วงโควิดแต่ว่าครอบครัวนี้เนี่ยกลับอู้ฟู่แปลกๆค่ะ บางคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะก็มีการแอบหมั่นไส้ด้วยแหละค่ะบอกว่าพูดเวอร์มากเหมือนไปอยู่นิวยอร์ก 20 ปีทำไมชอบอวดนานาเองนะคะยังยอมรับว่าอยากให้ลูกเรียนที่ต่างประเทศวางแผนเก็บออมเงินก้อนนี้ไว้แต่ว่าตอนนี้มรสุมรุมเร้าก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ทีนี้เนี่ยพอมาเทียบดูกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เธอยอมรับว่าเอาเงินที่ยืมเพื่อนๆมาไปใช้ส่วนตัวแต่ว่าแค่ 15-20 ล้านก็ไม่รู้ว่าแต่ละทริปที่เกิดในช่วง 2 ปีก่อนหน้านี้ทั้งบินยุโรป First Class อเมริกาญี่ปุ่นเกาหลียิ่งอเมริกานะคะนานาบอกว่าไปบ่อยแล้วให้ลูกๆสามีนั่ง First Class Business Class ทุกทริปก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเธอหาเงินจากไหนก่อนจะเรื่องแดงว่าคือเงินเพื่อนไม่รู้ว่าจะเกินงบ 20 ล้านที่สารภาพกับทนายสายหยุดหรือไม่ แม้ว่าตอนนี้เรื่องราวต่างๆจะถาโถมเข้ามาแต่ว่านานากับเวก็ยังดูชิลอยู่ค่ะเจ้าตัวบอกว่าจะเดินหน้าใช้หนี้หาเงินคืนไม่เคยเอาเงินเพื่อนไปจ่ายค่าเทอมลูกจนถึงม.6 อย่างที่มีกระแสข่าวออกมาแต่แผนที่นานาอยากส่งลูกเรียนเมืองนอกอาจจะต้องชะลอไปก่อนจนกว่าคดีจะจบเรื่องการชดใช้เงินค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะนานาก็เคยตอบคำถามสื่อเรื่องแก้วิกฤตชีวิตเจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่คนเก่งหรือดีที่สุดแต่ว่าตนเองเนี่ยเป็นนักสู้และไม่ชอบคิดเยอะจะคิดแก้ปัญหาทีละจุดปัญหาตรงหน้าคือสิ่งสำคัญที่สุดบางครั้งเราคิดไปไกลมันอาจจะแก้ปัญหาได้ยากนานาจะสู้เพื่อผ่านปัญหาตัวเองไปให้ได้ซึ่งคำพูดนี้มันก็ช่างทัดใจแฟนคลับมากๆเลยทีเดียวแต่พอชาวเน็ตที่เห็นข่าวดราม่าก็บอกว่าฟังแล้วไม่อินค่ะเพราะว่าพูดไปเรื่อยไปเปื่อยแต่ยอมรับเลยว่าพูดเก่งมีหลักการคนก็เลยหลงเชื่อกันเป็นแถวค่ะ